ทำไมเราถึงไม่เคยเห็นด้านมืดของดวงจันทร์ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงไม่เคยเห็นด้านมืดของดวงจันทร์ มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ความจริงแล้วด้านมืดของดวงจันทร์ไม่ได้มืดตลอดเวลา แต่หมายถึงด้านที่เราไม่สามารถมองเห็นได้จากโลก เหตุผลหลักที่เราเห็นแค่ด้านเดียวของดวงจันทร์ก็คือ การหมุนรอบตัวเองของดวงจันทร์ใช้เวลาเท่ากับการโคจรรอบโลก เรียกว่าการหมุนแบบ tidal locking ด้านที่หันเข้าหาโลกอยู่เสมอเรียกว่าด้าน ใกล้ near side ส่วนอีกด้านที่มองไม่เห็นคือด้าน ไกล far side ด้านไกลของดวงจันทร์ไม่ได้มืดตลอดเวลา แท้จริงแล้วมันได้รับแสงอาทิตย์เท่ากับด้านใกล้ แค่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เราได้เห็นภาพแรกของด้านกลดวงจันทร์จากยานสำรวจ ลูน่า สาม ของรัสเซียซึ่งเผยให้เห็นภูมิประเทศที่ต่างออกไป ด้านไกลของดวงจันทร์มีภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตมากกว่าด้านใกล้ เพราะมันไม่ได้รับการปกป้องจากแรงดึงดูดของโลก ดวงจันทร์เป็นแรงบันดาลใจในหลายวัฒนธรรม แต่ด้านมืดของดวงจันทร์ก็ก่อให้เกิดความลึกลับและจินตนาการมากมาย ด้านมืดของดวงจันทร์ยังเป็นเป้าหมายของการสำรวจในอนาคต อาจมีทรัพยากรและความลับทางวิทยาศาสตร์ที่รอการค้นพบ ดังนั้นด้านมืดของดวงจันทร์ไม่ได้ลึกลับอย่างที่คิดแต่ยังเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและเรื่องราวอีกมากมาย